ว้าว
โอ้โห
แหมเป็น FC ลุงพลอีกสักคนได้ไหมเนี่ย
FC ลุงพลแบบเยอะมากนะคะ
<laughs> โอเค
แล้วก็เดี๋ยวสำหรับนะ ณตอนนี้มันก็จะมีคนชอบ
ครับ
กับคนไม่ชอบถูกต้องไหมคะลุงพลนี่รู้สึกอย่างไรถ้ารู้สึกอย่างไรกับคนที่เขาไม่ชอบเราแล้วก็สำหรับลุงพลเนี่ยมีอะไรที่จะบอกเขาไหมนะคะ
ครับผม อ่า นะครับ
ก็ สำหรับ ลุงเองก็ เชื่อว่าการที่ คนที่เขาอาจจะไม่ชอบลุงกับป้าก็มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนที่จะมีความคิด ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันจริงหรือไม่จริง
ครับ
แต่เชื่อว่า ถ้าวันนั้นมาถึง ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อ่ะ ก็ <laughs> ก็ยังไงก็ยังต้องการกำลังใจอยู่ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะสำหรับลุงพลนะครับ คนที่รู้สึกชอบหรือไม่ชอบก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ลุงพลก็
ใช่
ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่ชอบว่าอย่างนั้นเองเนาะทุกคนโอ้น้ำตาคลอเบ้าแล้วนะครับ FC ครับผม
นี่ลุง
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้ลุงพลอีกสักครั้งหนึ่ง
วันนี้ ลุงพลรู้สึกดีใจด้วยนะ FC เราก็เยอะมากให้กำลังใจลุงพลเต็มเลย
ครับผม
นะคะ
เนาะแล้วนะครับการใช้ชีวิตตอนนี้ครับลุงพลหลังจากที่มีคนรู้จักมากมายมีคนติดตามมากมายขึ้นเนี่ย เจอชีวิตเปลี่ยนไปไหมรู้สึกชอบชีวิตแบบนี้ไหมครับ
ก็ทุกวันนี้ ลุงกับป้าเองก็
ครับผม
ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานจากเคยทำงานแบบ ไปกรีดยางรับจ้างหรือแม้กระทั่ง
ครับ
ขายไก่ย่างหน้าบ้านอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ลุงกับป้าก็ ยังเคลียร์ทุกอย่างไม่หมดก็เลยตอนนี้แค่เปลี่ยนสถานที่ทำงานมา
ครับ
เป็นทำงานในลักษณะที่แบบ ไปสถานที่ต่างๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนที่ชีวิตยังไม่ได้เป็นแบบนี้ลุงพลกับป้าแตนนี่ทำอะไรตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ชีวิตประจำวันก็คือ เรารับจ้างกรีดยางก็จะเป็นช่วงหลังจากเที่ยงคืนตีหนึ่งเราก็จะมีการไปกรีดยาง
อืม
ครับ ก็จะใช้เวลาตรงนั้นจนกว่าจะถึงเที่ยงวันอีกวันหนึ่งถึงจะได้มีเวลาพักผ่อนครับ
อ๋อ
เพราะเราต้อง สู้กับ ทุกอย่างที่เรา
ใช้ชีวิต
พยายามที่จะ ใช้ชีวิตแล้วก็พยายามขวนขวายสิ่งต่างๆเพื่อที่จะให้ลูกทั้งสองคนครับ
มีการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเนาะก็ทำงานปกติของเรานั่นเองนะครับ ลุงพลคิดว่าเนี่ย ในเรื่องที่เจอกับชีวิตในตอนนี้นะครับ ลุงพลคิดว่ามันเป็นโชคดีหรือมันเป็นโชคร้ายครับ เพราะอะไร
คือถ้าถามความรู้สึกของลุงก็เชื่อว่าตอนนี้ก็คือเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่ทุกคนเห็นค่าของครอบครัวเราตอนนี้ว่า ถ้าเกิดว่าลุงพลป้าแตนไม่อยู่เคียงข้างกันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
ซึ่งสิ่งที่ ได้ ผ่านสื่อออกไปแล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าครอบครัวเราก็ คอยให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ทอดทิ้งกัน เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะ เห็น ความรักแบบครอบครัว
ครับ
อยู่ด้วยกันโดยไม่ทอดทิ้งกันเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวอย่างให้คนอีกหลายๆคนแล้วก็อีกหลายครอบครัวที่พยายาม มอง แล้วก็ติดตามข่าวอยู่ครับ
โอเคก็ได้เห็นความเข้มแข็งเนาะแล้วก็ความรักในครอบครัวที่จะฝ่าฟันปัญหาเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ